กลุ่มหมายเลขทั้งสองกลุ่มนี้มีความหมายแบบไหนอย่างไร ภาพรวมของทั้งสองกลุ่มเป็นกลุ่มเลขที่มีเสน่ห์สูงมากโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามค่ะ มักจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คนลุ่มหลงได้ง่าย ดังนั้นกลุ่มเลขนี้อาจต้องระวังในเรื่องของการชู้สาว การเป็นมือที่3หรือว่าการคบซ้อนค่ะ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ มีความเข้มแข็งและก็ความอ่อนไหวในตัวค่ะ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น สามารถเข้าถึงผู้คนได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ หูตาไว มองหาจุดแข็งและจุดอ่อนของคนเสมอ ถ้าชอบใครนะคะ ก็มักจะมีความสามารถในการดึงดูดความสนใจจากคนคนนั้นได้ง่ายทำให้เขาประทับใจได้ง่ายค่ะ เป็นคนที่มีจริตสูงนะคะ สามารถประดิษฐ์คำพูดหวานล้อมให้คนละลายหรือเห็นตามได้ หรือว่าอาจรวมไปถึงการที่ปั่นหัวผู้อื่น หรือว่าทำให้ผู้อื่นปั่นป่วนอารมณ์หรือจิตใจได้ค่ะหมายเลขนี้นะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่งค่ะ มักมีโชคแบบง่ายๆนะคะ ดึงดูดคนเข้ามาให้ช่วยหรือว่าอุปถัมภ์ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบดีค่ะ ทำงานเก่งเฉลียวฉลาด มีลูกล่อลูกชนแก้เกมเก่งพลิกสถานการณ์เก่ง มีความมั่นใจในตนเองสูงนะคะ มีความเชื่อในทัศนคติของตนเอง เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้หลายอย่างค่ะ มีความสามารถสูง แต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่รักที่ชอบนะคะ จะทำได้ดีและทำได้นานขยันค่ะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยเสถียร เวลาขยันก็จะขยันมากๆค่ะ แต่เวลาอยากพักเนี่ยก็จะหยุดเอาดื้อๆ หมายเลขนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการเอาอกเอาใจใครนะคะ ก็จะเอาอกเอาใจเก่งมากค่ะ ชอบเป็นคนคุมเกมนะคะ บางทีก็แอบเป็นคนที่ชอบบงการ แล้วก็ควบคุมผู้อื่นค่ะ ความแตกต่างของแต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มที่1เนี่ยจะมีความเป็นพลังงานของเพศชายค่อนข้างสูง เป็นนักสู้นะคะ บู๊รุยกล้าชน ถ้าชอบใครเนี่ยก็เอาอกเอาใจได้เก่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ชนทันทีพร้อมแตกหักค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ มีเสน่ห์ไปทางเข้มแข็งออกแนวดุๆ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วค่ะ เปิดเผยไม่ค่อยปกปิด ทำอะไรทำจริงค่ะ ถ้าชอบอะไรหรือชอบใครก็มักจะหาวิธีเอามาให้ได้ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแต่ก็มีศิลปะ ไม่ใช่แข็งทื่อ มีน้ำอดน้ำทนนะคะ ชอบเอาชนะ ชอบเป็นผู้ควบคุมความสัมพันธ์ค่ะกลุ่มที่2นะคะ จะมีพลังงานของความเป็นเพศหญิงค่อนข้างสูงค่ะ มีศิลปะสูง มีแรงดึงดูดที่สามารถทำให้คนหัวปักหัวปำได้ง่ายค่ะ ชอบความดูดีแต่งตัวดึงดูดค่ะ มีความอ่อนไหว แต่ก็ซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ภายใน เป็นคนที่ถือตัวนิดๆค่ะ มีความเป็นตัวเองสูง แต่ก็มักแสดงออกให้กลมกลืนกับผู้อื่นนะคะ ลึกๆเป็นคนไม่ยอมใคร ไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นนะคะ เป็นคนที่พูดจาเป็นกริยามารยาทดึงดูดน่าลุ่มหลง อารมณ์ขึ้นลงง่าย ความรู้สึกค่อนข้างไวนะคะ เข้าถึงจิตใจผู้คนได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่เซนส์แรงมากๆค่ะ